นี้ครับคิดไงกับผู้หญิงถามว่าเธอจะเลี้ยงฉันไหวหรอ top comment นะถ้าเป็นแฟนผมผมจะไม่ให้คุณต้องทำอะไรเลยส่วนผมก็ไม่ทำอะไรเหมือนกันแล้วมาดูกันสิว่าทีนี้เราจะเอาอะไรแดก ชอบชอบชอบอะไรแบบนี้ไม่ต้องมีเหตุและผลชอบแบบนี้ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้เวลาจีบสาวแรกๆผมแกล้งทำเหมือนจนก่อน ดูว่ารับได้ไหมถ้ารับได้ถึงจะเฉลยว่าจนจริง นี่เลยรายการใหม่คือไม่ต้องเอาเหตุและผลเอาฮาอย่างเดียว ถ้ากินอาหารเม็ดได้ก็เลี้ยงไหวอ่ะเพราะปกติก็ซื้อให้หมาให้แมวเป็นกระสอบอยู่แล้ว แค่นี้แหละครับเพื่อนๆไม่มีอะไรครับผมมานั่งอ่าน top comment ครับผม ปาไปโพสต์ต่อไปครับถ้าเราถูกผีฆ่าตอนเราตายไปเราจะฆ่ามันคืนได้ไหมครับได้ครับแต่ยากนะเพราะมันฆ่าคุณแล้วมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี level up พอคุณเป็นผีก็เริ่มเลเวลหนึ่งคุณคงสู้มันไม่ได้ เออจะไปสู้ได้ไงอะเรามัน rookie อะนึกออกไหมเรามันผีรุ่นน้องมึงจะไปสู้กับผีเลเวลสิบที่เขามีดาบมีอาวุธแล้วมึงสู้ไม่ได้มันน้องใหม่มึงต้องไปฟาร์มก่อน พวกมึงเถียงกันไม่เห็นหัวยมทูตเลย ชอบครับผมชอบเงี้ยรายการนี้ไม่ต้องมีเหตุผลครับผมไปกันต่อไปกันต่อฮะร่มคันเดียวมันอยู่ด้วยกันสามคนได้ยังไงขนาดอยู่กันสองคนเนี่ยยังเปียกแล้วความรักก็เช่นกัน ถึงบ้านพี่จะเป็นทางลุกลังแต่เชื่อเถอะสักวันจะเป็นทางเดินของลูกเราแย่จ้า ไม่ต้องมีเหตุผลไม่ต้องการครับผมรายการนี้ไม่ต้องการ <laughs> มานั่งดูกูหัวเราะพอแล้วฮะผมชอบมากนะคอมเมนต์ของแบบคนในโลกออนไลน์อ่ะคือเขาดูแบบมีจินตนาการดูทุกคนแบบคือใครจะออกความคิดเห็นอะไรก็ได้นึกออกมาในโลกออนไลน์เราอยากจะใส่มุกตลกเราอยากทำอะไรก็ได้มันดูเป็นอิสระดีผมชอบนะฮะ <laughs> เอาไปกันต่อครับถ้ากินข้าวอยู่กับแฟนแล้วแฟนของแฟนโทรมาบอกว่าจะมารับแฟนไปกินข้าวจะทำยังไงดีครับ คุณก็หาแฟนเพิ่มจะได้มีแฟนมากินข้าวตอนแฟนของแฟนจะมารับไปกินข้าวสิคะ เอ้าเมียมีผัวใหม่นี่ ไม่ใช่ผัวใหม่ดิมึงเป็นชู้ มึงเป็นชู้เขามึงอย่าใช้คำว่าแฟน คือมึงเนี่ยนั่งกินข้าวอยู่กับผัวหรือเมียชาวบ้านและผัวหรือเมียชาวบ้านเนี่ยเขาโทรชวนไปกินข้าวสรุปให้นะมึงหน้าด้านหน้าไม่อายแย่งผัวเขาหรือแย่งเมียเขาอีโดกโถงใจหญิงหรือชายถ้ามึงแอบมีคนอื่นก็คือเลวช้างยิ้มโอ้ยคุณโบเซียนี่ออกแนวอินนะครับ swinging เลยครับ ดีดีดีฮะคือรายการนี้ผมจะไม่ออกความคิด